สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งองค์นะครับเนี่ยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่า ให้ชมดีกว่า นะครับ มีใครคุ้น คุ้นบ้างครับนะ คุ้นบ้างไหมครับ คุ้นบ้างไหมครับ เป็นปิดตานะครับ ทาลักนะครับไม่ใช่คุกลักอันนี้ทาลักปิดซ้ำนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตา นะครับ ของหลวงปู่บุญนะครับวัด ดอนสลานะครับ พระปิดตาองค์นี้เนี่ย เป็นของหลวงปู่บุญวัดดอนสลาจังหวัดราชบุรีนะครับ บางครั้งก็เรียก นะครับ หลวงพ่อบุญบ้างหลวงปู่บุญบ้างนะครับ องค์นี้นะครับถูกสร้างประมาณปีพ.ศ. 2510 กว่าๆนะครับลักษณะมวลสารนะครับ เป็นผงพุทธคุณนะครับ แล้วพระปิดตาของท่านเนี่ยจะ บรรจุกิ่งไว้ด้านในนะครับเขย่าแล้วจะมีเสียงนะครับ อันนี้มีกิ่งอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับ ประวัติของท่านนะครับหลวงปู่บุญอยู่ราชบุรีเนาะ เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมนะครับอีกรูปหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ พระปิดตาของท่านเป็นที่นิยมนะครับที่แสวงหาเนี่ยอย่างกว้างขวางเลยในหมู่ลูกศิษย์นักสะสมนะครับแต่องค์นี้เนี่ยกลับ หลุดมาหาผมนะครับมาได้ยังไงนะ การเดินตลาดพระเนี่ยก็ทำให้เราเจอสิ่งต่างๆมากมายนะครับคือผมก็ไม่ได้มีความรู้นะครับแต่การ ทำรายการ เปิด หีบพระเครื่องเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเสาะแสวงหาแล้วก็อยากรู้ว่าพระเกจิอาจารย์ต่างๆทั่วเมืองไทยเนี่ยเป็นเช่นไร นะครับ มีวิทยาคมขนาดไหนนะครับ ต่อไปเนาะ องค์พระองค์นี้นะครับ ปิดตานะครับยกมือขึ้นปิดทวารต่างๆนะครับนี่นะครับปิดด้านล่างด้วยปิดด้านบนด้วยขึ้นชื่อเรื่องมหาอุดเนาะสมัยก่อนอันนี้คือมหาอุดแน่นะครับแล้วก็มียันนะครับตรงช่วงท้องด้วยนะครับ เนื้อพระนะครับเป็นผงผสมว่านนะครับแล้วก็น้ำรักทาด้านบนนะครับ ลายเส้นนะครับ จุดนูนบนองค์พระนะครับ เป็นไปตามแบบพิมพ์นะครับ ของพระปิดตานะครับ ของหลวงปู่ท่านเลยนะครับ ต่อไปผมจะลงกล้องให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่า เป็นแบบไหน โอ้โห นี่เก่าชัดเจนนะครับ เนื้อนะครับ อันนี้ทาลักนะครับ เนาะ เนื้อว่านยานะครับ ใช่ไหม ใช่สินะครับ เพราะว่าองค์นี้เนี่ยทาลักเก่ามากนะครับทำให้ลักหลุดแล้วแต่ว่าก็เจอด้านในนะครับ ยิ่งเรามาส่องด้านหลังเนี่ย ยันเป็นยันอะไรมงกุฎพระเจ้าหรือเปล่านะครับ ปิดตามหาอุดนะครับ วัดดอนสลานะครับ บ้านโป่งนะครับ ราชบุรีนะครับ คือ โอ้ก็ไม่ง่ายนะครับ ที่พบเจอเนี่ยการเดิน ตามท้องตลาดการอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ เก็บแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นพระในพื้นที่คนในพื้นที่ก็น่าจะเก็บอะไม่ได้ปล่อยหรอก แล้วยิ่งเป็นปิดตามหาอุดด้วยนะครับ ของท่านจะพิเศษตรงที่ว่าปิดบนปิดล่างนะครับ เนี่ยปิดตานะครับ ปิดล่างด้วยนะครับ แขนมาปิดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามหาอุดนะครับ อุดของแท้เลย จะอุดของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ องค์นี้เนี่ยจะพิเศษ ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือมีกริ่งอยู่ด้านในนะครับ พระกิ่งก็เป็นพระที่ เตือนภัยนะครับ เป็นพระที่รักษาโรคด้วยนะครับ แล้วยิ่งพระองค์นี้เป็นพระ ปิดตาอุดกิ่งผงยาด้วยนะครับ เขาเรียกผงยานะครับ ผงยาเนี่ยเนื้อของท่าน สร้างปีประมาณพ.ศ. 2500 นะครับ เนาะ 2500 แล้วก็ทาลักปิดไว้เพื่อไม่ให้ผงยาเนี่ยหลุดออกมานะครับ พิมพ์ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ จะมี ที่เขาไม่ได้ ลงรักไว้ด้วยนะครับ นะองค์นี้เป็นลงรักนะครับ ก็ถือว่า ได้ความเก่าแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ ส่วนประวัติพระเกจิเนี่ย คือส่วนสำหรับตัวผมเองเนี่ยไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจหมายถึงว่าไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งสำหรับเกจิ นั้นๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ย เป็นการศึกษาหาความรู้ทั่วไปนะครับเปิดหีบพระเครื่องนะครับของประเทศไทยทั้งหมดผมหาที่ไหนได้ผมก็จะเอามาลงให้พวก ลงไว้นะครับให้เราได้ชมนะครับ ให้เราได้ดูให้เราได้ศึกษานะครับว่า เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ พระปิดตาองค์นี้ก็ถือว่าหาไม่ได้แล้วนะครับขนาดพระใหม่ๆนะใหม่ๆก็ยังหลักร้อยขึ้นไป 1,000 แล้วนะครับ เนาะ องค์นี้เนี่ย ท่านได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบนะ มีกริ่งอยู่ด้านในนะครับ ใครสนใจ จะดู จะเช่าจะหาจะบูชาจะห้อยขึ้นคอนะครับติดต่อผมได้นะครับผมยินดีเป็น ผู้แสวงหาให้ทุกท่านนะครับแล้วให้ทุกท่านนำไปใช้งานได้นะครับ องค์นี้ ผมขอมูลค่า2ใบเทานะครับ2ใบเทา ถ้วนนะครับช่องทางการติดต่อช่องบ้านเขียวของผมนะครับติดต่อมาได้คุณสามารถมาดูได้ด้วยนะครับว่า อยู่ที่ไหนของอยู่ที่ไหนมานัดรับได้เลยนะครับที่จังหวัดสระบุรีหรือใกล้เคียงนะครับ นะ ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณท่านมากนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะมันยิบคลิปยาวไปมันจะตัดลง YouTube ลำบากนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับผมให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เก่าจิ้งนะครับเห็นไหมเห็นไหมเม็ด เห็นเม็ดเหมือนเม็ดสีไหมครับเห็นเหมือนเม็ดสีไหมกลมๆอันนี้เป็นเม็ดเก่านะครับถ้าเก่ามันจะมีเม็ดนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเหมือนลาลักนะครับประมาณนี้นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ